ตุ้งตุ้ง ไม่เหมือนคนไม่มีคิววะหรือว่ากูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ไลน์นี้มาพบกันกับกางเกงสเวตเตอร์ 22.5 โลค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อมเนาะ อันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวก็หมดเซ็ตแล้วแม่นะคะ ใช่ค่ะ Uniqlo เลยเนาะอ้อมเนาะแบรนด์เยอะมากป้ายนกสะอาดด้วยเธอ จะบอกให้นะคะทุกคน แบรนด์เยอะผ้าสะอาดนะคะ ชาติเจริญด้วยนะคะ ในลัสสวยๆเลยค่ะ ไปค่ะจำนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะไลฟ์เลย Uniqlo อีกแล้วคุณแม่นับแบรนด์ได้เลยว่ามี Uniqlo กี่ตัวนะคะ ประมาณ 30,000 ตัวได้ค่ะทุกคนแล้วราคาดีมากเลยค่ะทุกคน Zara ป้ายห้อย outlet เลยค่ะ พี่สวยมากใหม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะ60 ตัวบวกลบเลยค่ะ แบรนด์ฉ่ำมากนะคะพูดจริงทำจริงไม่ได้หลอก Uniqlo ป้ายห้อย outlet เลยจ้ะพี่นะคะป้ายห้อย outlet Uniqlo เลยจ้ะนะคะป้ายติดไซส์ M หญิงค่ะป้ายขาจำด้วย Uniqlo อีกแล้วคุณพี่ค่ะ ตัวนี้ป้ายห้อย outlet แบบฉ่ำเวอร์ป้ายขาจำอีกหนึ่งตัวค่ะ สับมาก ฮะ ไม่ได้รีดค่ะ ลูกค้าไม่สั่งเลยเมื่อไหร่ลูกค้าจะสั่งรีดค่ะ สวยมากกางเกงสเวตเตอร์ป้ายนกค่ะ 26 ATP Uniqlo ป้ายห้อย outlet อีกแล้วค่ะคุณแม่ค่ะสารมาก น้อง I'm sorry พี่วางไว้ก่อนน้องออมค่อยหยิบเลย สีเหลืองเหนียวซับมากค่ะคุณแม่ค่ะ ปกติมันสีอะไรวะเหนียวซับ เอาเหรอ สวยสวยเป้าเลยเออ แบรนด์ญี่ปุ่นป้ายติดไซส์ ML ค่ะ M to L ได้เลยค่ะ กางเกงสเวตเตอร์แบ่งเซเล็กป้ายนกค่ะ คุณแม่ US Polo ค่ะ Polo Polo ค่ะ คุณแม่ค่ะ Polo Polo ไม้ใหญ่มากโปโลไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วแต่ว่าส่งไม่ทันงั้นต้องส่งพรุ่งนี้ โอ้โหสวยมากคุณแม่ค่ะ มาเห่าห้องๆเลยค่ะ อะไรยายๆโหอ้อมตัวนี้สวยมากเลยสีขาวไปขาจำด้วย เอาไหม บางตัวแบบว่าไซส์มันใหญ่โดดก็จะไม่เอา เอาตัวไซส์มันเล็กเกินไปโอ้คุณแม่ ป้ายส่วนใหญ่ไปขาจำเยอะมากเลย แล้วผ้าสะอาดด้วยนะประเด็น มาจ้ะโอ้โหโปโลอีกแล้วเธอ โปโลอะไรอ่ะ ไซส์ 2L มันเขียนอะไรอ่ะ มันเขียนอะไรวะ USA World World Bear World Bear นะคะ เซตนี้ 1,490 บาทค่ะคุณแม่ค่ะ 1,490 บาทค่ะสำหรับเซตนี้โปรโมชั่นค่าส่ง 77 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่นะคะ มีโปรเพิ่งคิดเมื่อกี้เลย ถ้าพี่ไลฟ์ปุ๊บมีโปรทันที World Tour เฮ้ย คุณแม่ไม่อย่ายุยเนาะ พี่ 60 ตัวบวกลบค่ะ สดๆ ร้อนๆ ค่ะแม่ โดนลวกแน่นอนพูม่าไซส์ L
อุ้ยอะไรจะสวยประมาณนี้สวยขนาดนี้
สวยมากโหสวยขนาดนี้ คุณแม่สวยขนาดนี้นั้นโน้น นี้นั้นโน้นไม่นี้นั้นโน้น
หกเหรอ
อะไรหรอ Uniqlo ไฟขาปล่อยนะคะคุณแม่เป็นของคุณผู้ชายนะเว้ยตัวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ไลฟ์2เซตนะน้องอ้อม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน ได้เลยค่ะคุณพี่ดีครับท่านเหมาะสมครับผม
ได้ครับผม
เหมาะสมครับพี่ ไซส์ 2L ครับพี่
พี่เอฟได้เลยค่ะพี่
ใช่ค่ะพี่เซตเล็ก 1,490 บาท
CL 10 CL 10
น่ากลัวเนาะ
CL
เสียวซิปเสียวซิป <laughs> ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ยิน แม่ โอ้โห Uniqlo ชาย XL พี่จ๋า โอ้โหเปลี่ยนชัมเบอร์ Uniqlo ชาย L พี่มาเป็นหญิงชายคละกันน้องเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
Under Armour XL โอ้โห Under Armour พี่ <coughs> ไม่ไอปลอมจัง
ปลอมมาก
ไอดูปลอมมากคุณแม่นะคะทุกคน ยายยุย
ไซส์ M ไซส์ M ไซส์ M
ไซส์ M เหรอโอเค น่ากลัวมากเลยนะไซส์ M น่ะเขาน่ากลัว <laughs> อะไรยายยุยสวยมากเลยจ้าขอบคุณ จริงเหรอยายยุยเวโกเนาะ
เฮ้ย
เวโก เวโก แม่เสร็จ
เฮ้ย
ยายยุย ไม่เป็นคนอย่างนี้
ยาวไปนิดนึง
จริงเหรอยาย ขอบ
สวัสดี
<laughs>
ดีดีดี
เซลซิปไซส์ M แม่จ๋าเซ็ตเล็ก60ตัว 1,490 ยกก้อน 5,900 ค่ะค่าส่ง7บาทยกก้อนนะ
GU
จริงเหรอน้องอ้อมน้องอ้อมจีอยู่
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณน้อง เนี่ยพี่ลูกค้าสั่งผ้ารัวๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมีนี่ด้วยมีอะไรหรอ
777เนี่ย จ๋ามีอะไรหรอยาย Uniqlo
พี่เคมีเป้า
หญิง XL
มีค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะยายน้องถ่ายรูปแล้วใช่ไหมลูก ถ้ารับ45โลนะคะก็ค่าส่ง77เหมือนกันค่ะแต่ว่าราคาจะอยู่ที่
รีวิวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิลูกน้องอบูจิจ๋าขอบคุณตอง
กางเกงผ้าร่ม
เกงผ้าร่ม
29 NP ไหมไปนก
เราขายหมดแล้วอ่ะพี่เอ็มเกงผ้าร่มขายหมดอย่างหมดแล้วเนาะ มีไหม ยังไม่ได้ส่งชื่อพี่พยุงเข้านะเมื่อกี้พี่เขาโอนแล้ว ตัวนี้นะคะพี่แบรนด์ฉ่ำมากเลยค่ะพี่อันนี้เป็น Uniqlo นะคะพี่ตัวนี้เป็นน้องหมาห้องห้องสวยมาก60ตัวบวกลบค่ะ26 ATP นะคะ1,490 บาทเซ็ตเล็ก เนี่ย ฮะ อ๋อ อุ้ย Uniqlo ทั้งนั้นเลยพี่เอ้ยตรงนี้ซาร่าซาร่าไปหาหมอ
กระโปรงโพลี MJ 721 มีผ้างานไหม
ที่ไหนเหรอ อะไรนะลูก
โพลี
721มีแต่ว่าไม่รู้ว่ารีวิวโดนลบไปหรือยังเป็นแนวเน้นสั้นอะบอกพี่เขาเป็นมีค่ะพี่ ให้เดี๋ยว น้องคำต้องไปดูอ่ะพี่ว่าหนูไลฟ์2ถุงนะ ต่อไปอีกถุงหนึ่งค่ะพี่เขียนเลข1แล้ววงกลมได้ไหมจะได้เป็น1เราจะได้รู้ ต่อไปค่ะเซตที่2รีวิวไป2เซตด้วยยาย
เขาบอกว่าเดี๋ยวแอดหารีวิวให้
เดี๋ยวแอดมินแปะรีวิวให้ อะไรล่ะจ๊ะยาย แม่เซตที่2จ้าเธอนะคะ GU ชายค่ะเธอสวยมาก
กลุ่ม
ใช่เธอส่งชื่อคุณพยุงก่อนอ้อม Uniqlo L ชายหญิง L หญิงพี่ขอโทษ
ส่งที่คุณพยุงก่อน
Uniqlo L หญิงสวยมากไปห้อยเอาเรด
ส่งที่อยู่เดิมนะคะ
ค่ะ Outdoor 4L คุณพี่ cargo ด้วยคุณพี่ต้องแล้วนะจ๊ะเนี่ยนะคะ cargo outdoor ค่ะพี่ ตัวนี้กางเกงสเวตเตอร์ค่ะคุณพี่ยกก้อน 5,900 ค่ะมีพร้อมส่งนะป้ายนกอันนี้ไปหาเอาเลดอีกแล้วเธอสวยมาก
ยังไม่ได้รับยอดนี่ เดี๋ยวรับก่อน
ทำไมเมนไม่ได้ อ้อมพี่ลูกค้าบอกทำไมเมนไม่ได้
อ้าว
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมา
อย่าบอกนะว่าเขาพิมพ์มา แล้วเราก็
แล้วมันไม่ขึ้น
หาที่อยู่พี่พยุงก่อน
คอมเมนต์ไม่ได้หรอคะพี่ มันคอมเมนต์ไม่ได้หรอหรือว่าหนูหรือว่าเรารีวิว มีขาสั้นไหมพี่จ๋าเดี๋ยวรอ MJ มีขาสั้นหญิงมีขาสั้นชาย
ใช่ค่ะ เขาเอาอะไรวะ MJ 760
760 45 โลเซ็ตบนเนาะเมื่อกี้ที่เรารีวิวอัลลามาริตินอัลลามาริตินนะคะโมโมโลอิตาลี ยายหนูรีวิวยากไปไหม อัลลามาริติน Uniqlo ชาย ใส่อะไรวะ ได้แล้วค่ะตอนนี้พี่ขวัญหนูขอบคุณค่ะพี่ขวัญมากางเกงสเวตเตอร์ก่อนขาสั้นเนี่ยมีของ MJ นะคะหญิงชายนี่ Navy แบรนด์ Navy กางเกงสเวตเตอร์ตอนนี้ขายดีมากนะคะแม่ ถ้าตอนนี้ที่เป็นอันดับหนึ่งคือป้ายนกค่ะแม่นะคะ อันดับหนึ่งคือป้ายนกค่ะพี่นะคะเพราะว่าคนรีวิวสวย
ตัดยอดแล้วใช่ปะ
ตัดรอบแล้วส่งของ today tomorrow น้องออมเขียนเป็นส่งของ โอ้โห หญิงไซส์ L พี่จ้า ยายจ้าหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13กูร้องแต่เพลงหมอลำเลยช่วงนี้
764นี่ 721
จะดก โอ้โห ชาย Uniqlo ชายคุณแม่นะคะเป็นรุ่น dry ด้วย รุ่น dry ยายเอาอีกไหมอุ้ย Uniqlo ไปให้เอาเรดคุณพี่คุณผู้ชายด้วย Uniqlo พี่นับแบรนด์เลยอุ้ยจ้าลูก
พี่รีวิวโดนลบไปแล้ว
พี่ M721 มีอยู่ปะ
แต่ว่ามีรูป
ส่งรูปให้พี่เขาก็ได้บอกเลย1,900โอ้ยพี่ซื้อเถอะ กระโปรงแหม ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อล่องลอยอยู่ไกล ส่งเป็นโพสให้เขาก็ได้บอกว่ารีวิวมันโดนลบยังไม่ได้อัพลง YouTube เลย อัพไม่ทันนะแม่เพราะว่าอัพวันละหนึ่งคลิป หนูไลฟ์ไปเรื่อยๆคุณพี่นะคะเหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็พอ เพราะเราบอกยายอันนี้อีกตัวหนึ่งเอา Uniqlo แล้วนี่
พี่จ๋อง
อะไร
ตอนนั้นที่เราชมรีวิวเปิดกระชับก่อนการสั่งซื้อ
โอ้กระชับเนาะ
เท่าไหร่นะ2,900ใช่ปะ
ลดเหลือ1,900 7 วันอุ้ยลด แบบ โอ้โหบ้าไปเลยโครชิโครชิโครชิ พี่สั่งรีดหนูได้นะเนี่ยรีดทั้งหมดเนี่ย
ส่งให้เขานะส่งแต่รูปให้เขาเหรอหรือว่าเราส่งแบบ
120 นี่อย่างนี้เออใช่บอกว่ารีวิวมันโดนลบหมดเลย
ลิงก์ไปให้เขาเลยใช่ปะ
เสียใจนะแม่อุตส่าห์สะสม
ขอชั้นไม่มีแขนสั้นเยอะๆที่พยุงบอก
ฮะ แชมเปี้ยนใช่ MJ 721แล้วที่เราเคยรีวิวสมัย2 ปีที่แล้วมันยังมีปะวะ
LSS คืออะไรวะกระโปรงเหรอ
LS ยังไม่เคยรีวิวเลยนะเนี่ยป้ายนกอ่ะ มีแต่ลูกค้าซื้อเนี่ยอีกนี้เฉยๆ มีรีวิวแล้วเหรอเดี๋ยวพี่เอ็มส่งให้ ขวัญเจ้า
หนูส่งเป็นรูปไปให้เขาแล้วอ่ะแล้วพี่ก็ส่งลิงก์ให้เขาละกัน
ได้แล้วก็ส่งเดี๋ยว โอเค
ส่งเป็นคลิปอะ L
ขวัญ
ด้วย
มาใหญ่น้อร่องรอยอยู่ไกล แก๊ปเพลงขวัญเอ่ยขวัญมาของพี่ปามี่ รุ่นโอ้เพลงมันบังหันเอง
จ้าโอเค
อ๋อ
ไม่
เดี๋ยวพี่ตอบเองเดี๋ยวรอพี่ตอบเอง
จ้า
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อร่องรอยอยู่ไกล
พี่เอ็มพาล่มด้วยนะ
ยูนิโคใช่
พี่เอ็มพาล่มให้ลูกค้าด้วยนะ
ป้าย MJ 29 MP หมด โอ้โหยายยุ้ยพัฒนาฝีมือขึ้นเยอะมากเลยอ้อมถ่ายรูปดิ
เย้
มึงดูสิ เดี๋ยวเขา train ตัวเองมาดีแล้วเนี่ย
ใช่
เห็นไหมผมงอกก็เยอะเนี่ยเขาโดนบ่นเยอะ
เป็น
GU หญิงไซส์ L
จริงเลยไหมอ้อมนอน ไม่ใช่แล้วมันติดจริงๆไม่ได้แกล้ง
ได้
พี่ตัวนี้แบรนด์ซีออนซีออนชายไซส์ S
โอเค
พี่ต้องเอา อันนี้รุ่นคาเดฟอะรุ่นแบบอุ้ยยายขอบคุณนะ
โอ้
สุดยอดเลยอะ
โดนหน้า
อุ้ย Uniqlo หญิงไซส์
ไม่โดนจ้า
L พี่1,490อันนี้เซ็ต2เด้อ
ใช่แล้วค่ะพี่
ใช่ค่ะพี่อุ้ยข้างล่างมีแต่ Uniqlo เลยดิ Uniqlo
เก็บได้เลยนะคะพี่
ค่ะใช่ค่ะ
พันเสียก็เสียพันเสีย
พันเสียเก้าเสียบพี่อะพันเสียเก้าเสียบ
เสียบ
ใช่ค่ะ 60ตัวบวกลบนะถ้าพี่เอา45
ใช่ค่ะพี่ ใช่
โลนี้ก็120ตัวบวกลบไปเลย
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ2,990เท่านั้นค่ะพี่
อ้อม
ใช่
แกปป้า
ได้ยิน
พี่ขอบคุณนะยุ้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
แย่งกัน
ใครจะมา
พี่ยุ้ยพี่เอ็มไง
ใครจะมาอะไร
อุ้ยมีขี้เมานะ
พี่เอ็ม จริงเหรอน่ารักอ่ะ
ใช่ลายเหมือนดอกเห็ดแต่ว่าเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กอะไรวะ
อะไรเห็ด วาฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิล
ได้เลยค่ะคุณแม่ หุย
ใช่ค่ะพี่จี
อุ้ยไปห้อยมา Uniqlo ไปห้อยเอาเรทคุณแม่ค่ะ ชายไซส์ L ชายไซส์ L ค่ะนะคะคุณแม่ ฟันเจ้าอุ้ยคุณแม่ H&M
อย่าร้องค่ะพี่
H&M ค่ะคุณแม่
ร้องเพลงไทยให้น้องฟังได้ด้วย
ได้ค่ะคุณแม่
งามแสง
อุ้ย glamour
ไม่เชื่อร้อง
ร้องให้ฟัง
นี่ก็ไทยไปนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ อุ้ย Netflix เหรอ
ฮะนี่เหรอ
ไม่ใช่ next level
Not fine
เออ ไม่ไฟเนาะ
Not you
มาถ่ายรูปอะไรใช่ไหมลูก
เรียบร้อยค่ะคุณป้า
คุณปี้มา อุ้ยคุณแม่ เซตสองได้นี่เด้อ กางเกงสเวตเตอร์ค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้ค่ะงาน 26 ATP ป้ายนกภาษาค่ะแม่ บางตัวมีต้องเก็บคงเก็บขุยบ้างนะคะ เป็นปกตินะคะ นี่ cargo outdoor นะคะแม่ ของผ้าสเวตเตอร์น้องเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ฮะ
หนีบมือเด้อยาย
บอมันอยู่นี่นี่
ไหน ถ้ารีดนะคะ ตัวละ2 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ขา
ใช่ค่ะ
ถ้ารีดตัวละ2 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ขาตัวนี้เหมารีดก็120 บาทนะคะต่อเซตนะแม่นะถูกมากเลยค่ะ แค่เปิดเตาก็วิ่งไป100แล้วค่ะค่าไฟ <laughs> พอดีอีหลี
มั่นใจใช่ไหมก็อ้อม อ้อมมันจะไม่โดนหลังพี่นะ
โอ้พี่ Uniqlo นะเนี่ย อันนี้เซตสองจอมรีวิวไว้2เซตพี่สามารถรับ2เซตรวมกันได้นะคะพี่
ใช่แล้วค่ะ
ค่าส่งก็ 77 บาทน้องอ้อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่
เดี๋ยวจอมขออนุญาตลงไลน์แล้วค่ะพี่ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ